สวัสดีครับ ผมนิรภัยบุญเพ็งฮะ เราตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะฮะ เลี้ยงด้วยระบบ จุลินทรีย์ฮะ เลี้ยงในบ่อที่เป็น พี อี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นกุ้งเราจะปลอดเชื้อเป็นกุ้งพรีเมียมเกรดฮะส่วนใหญ่จะทำไซส์ใหญ่ ประมาณ สิบแปดจุดเก้า ตัวกิโล วันนี้เรามีโอกาสได้ได้เป็นทำวัตถุดิบส่งให้ครัวกะโหลกกะลา ได้เอาไปปรุงอาหารฮะ ตัวสด ตัวใหญ่ ส่งให้ครัวกะโหลกกะลา
วัตถุดิบชั้นดีที่เราเลือกมาให้คุณครับ สดๆจากฟาร์มคุณนิรภัยของดีจากเมืองตราด กุ้งสดๆตัวใหญ่ๆ เจอกันแน่นอนครับพฤหัสนี้มื้อเที่ยงกับเมนูใหม่ล่าสุด กุ้งกระเทียมพริกไทย ผัดไข่ไม่แน่ใจไม่ทำให้ทานนะครับ อร่อยแท้แน่นอน ครัวกะโหลกกะลาสวัสดีครับ